สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ พี่ฝนก็ อยู่บ้านนะคะ แต่ว่าก็ เนี่ย เสียง <laughs> เสียงไม่ดีก็คือ ตอนนี้พี่ฝนซื้อสเก็ตบอร์ดมาเล่น แล้วก็เล่น เราต้องไปเล่นกลางแจ้งใช่ไหม แล้วพอเราไปเล่นแล้วก็มัน ตอนนี้เกสรดอกไม้มันปลิว แบบคือมันปลิวทั่วทั้งเมืองเลยอะ่ะ พี่ฝนก็เลยเป็นแบบภูมิแพ้นะคะ แล้วตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว ตอนนั้นน่ะ เสียงไม่มีเลย แล้วก็คันตามาก แล้วก็ หายใจไม่ค่อยออก กินทั้งกินยาทั้งใช้ยาพ่น แล้วก็ ใช้ยาหยอดตาด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว แต่ว่า วันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนไปเก็บเมล็ดกระเทียมนะคะ ถามว่ามันแก่ยัง มันก็ยังไม่ค่อยแก่หรอก แต่ว่าตอนนี้พี่ฝนจะไปทำงานแล้วนะคะ ที่ไร่สตรอเบอรี่นะคะ ก็เลยต้องเก็บ เอาเมล็ดมันเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาตากไว้ นะคะ แล้วก็ เตรียมข้าวเตรียมของเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะต้องเดินทางแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวพี่ฝนพาไปเก็บ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเมล็ด มันก็ยังไม่แก่มาก อันนี้ เดี๋ยวพี่ฝนจะเอาให้ทุกคนดูนะคะ เนี่ย อันนี้คือได้แล้ว แต่มันก็จะได้เป็นบางเม็ด เห็นปะ แต่มันต้องเก็บอ่ะ เพราะว่าพี่ฝนจะไม่อยู่ไง อันนี้จะปล่อยทิ้งไว้นี่แหละ อันนี้นะคะ นี่ อันนี้จะไว้อย่างนี้แหละ อันนี้จะไว้อย่างนี้ แต่อันนี้จะเก็บ มันจะมีที่ได้เนี่ย อันนี้ อันนี้ได้ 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 อันนี้ยังอ่อนอยู่ แต่มันเลือกเก็บไม่ได้ไง อันนี้แก่แล้วเนี่ย สีเข้ม จะเลือกเอาเป็นบางอันนะ อันนี้พอได้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตัดกัน มันก็จะช้านะ ใช่ไหม อะไรตัดไปเลย ช่อไหนที่เอาได้ก็ตัดไป อันไหนที่เอาไว้ก็ไว้ อันนี้ได้แล้ว อันนี้แก่มาก อันนี้คือแก่แล้วเนี่ย โฟกัสด้วย เสียงผึ้ง ตัวแมลง อันนี้ได้ อันนี้ไว้นี่แหละ ไป เดี๋ยวไปตรงนู้น อันนี้มันก็จะเป็นใต้ต้นไม้ ใต้ดอกไม้นี้ ถามว่าต้องเอามาไว้ตรงนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งคือ กวางก็จะมากินไม่ได้ไง อันนี้ยังไม่เขียว เราจะดูพุ่มไหนที่มันเขียวมาก เราก็จะเอาพุ่มนั้น เราเลือกเอาที่สีเข้มๆเนาะ ฝนตก โอ้โห เธอจ๋า ฉันไม่ออกมาถ่ายคลิปฝนก็ไม่ตกนะ โอ้ย ฝนตกจ้าเพื่อนๆ ตกลินลิน ไม่เป็นไร กลิ่นลืมเลยนะเนี่ย กลิ่นหึงเลย มองเห็นหรือเปล่าอยู่ฝั่งนู้น ตัวผึ้ง โอ้ ต้องเข้าไปเก็บข้างใน มันเป็นบางอันเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่นี่ เป็นบางอัน มันก็บ่เขียวปานใด อันนี้ตั้งกล้องไกลโพดเนาะ เอาสีเขียวเข้มๆ ตัดไป อันใดมันเฒ่า มันแก่บ่ทันก็บ่ต้องเอา ให้เพิ่นไว้อัน หล่นถิ่มอยู่แถวนี้ล่ะ เนี่ย ยังอ่อนอยู่แหม นี่ อันนี้เฒ่าแก่แล้ว ได้ อันนี้ได้ เลือกเอา สิเอาไปลองปลูกอยู่ไทย จักสิขึ้นบ่ขึ้น แต่ว่าก็มีคนบอกว่ามันบ่ขึ้นเด้ อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศมันบ่ได้เนาะ สิเอาไปลองจักหน่อยเดียวนั่นล่ะ บ่เอาไปหลายดอก แต่ว่ามันเป็นปีกว่าสิแก่ โอ้นี่ ยังอ่อนๆ อยู่เนาะ เอียงเนาะ ค่ะ ขากล้องก็เอียง นี่ ขึ้นก็ขึ้น บ่ขึ้นก็บ่เป็นหยัง บ่ขึ้นก็มีหล่นๆ อยู่เนาะปีนี้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งในอัน นี่ แก่ มันบ่แก่ คันมันแก่มันเป็นสีเข้ม นี่นะ เม็ด ออกจากดอกมัน เม็ดกระเทียม เมล็ดพันธุ์กระเทียมนี่ล่ะ สิงอก สิงอก สิเงย เอาโรยไว้ปีนี้แม่นบ่ ปีหน้าก็สิขึ้นมา ต้นแบบนี้ นี่ ต้นน้อยๆ นี่ก็คือเม็ดมันหล่นออกจากต้นปีกายเนี่ย ปีนี้ก็เลยขึ้น แต่ว่าปีนี้มันก็บ่ใหญ่นะพี่น้อง มันก็เป็นจั่งซี้นะ มันเกิดยากเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามันเกิดแล้วมันก็ขยายพันธุ์ มันก็ไปได้หลาย ไปไกล ปิวว่อนๆ ไปทั่วนั่นล่ะ นี่ อันนี้แก่แล้วล่ะ สีเข้มๆ นี่ คือแก่แล้ว อันนี้บ่ทันแก่ อันนี้สีอ่อนอยู่ แล้วพี่น้อง นี่นะ อันนี้ก็บ่ทันได้เก็บได้จ้ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้เนาะจ้ะ หลังบ้าน อันนี้เป็นสีแดง อันนี้ก็เป็นดอกหญ้า อันนี้จ้ะ พู้นนะ อันนี้สีม่วง พู้นแหละ เบิ่งแหน่ ระบาเบอร์นั่น พึบเลย เต็มอยู่ สิพาไปเบิ่งอันดอกไม้อีกอันหนึ่ง อันนี้สีม่วงนี่ ต้นนี้ บ่ งามบ่ ออก แทบบ่เห็นดอกเลยเนาะ <laughs> ผักเสี้ยนข่อยก็บ่ใหญ่พี่น้อง <laughs> เบิ่งพุ้นล่ะ เมื่อใดสิได้กินบุนั่น จนว่าเขาดองกินไปแล้ว ทางนี้บ่ทันใหญ่อยู่ อันนี้ก็ดอกไม้คือกันนั่นแหละ นี่จ้ะ นี่ ดอกนี่พี่ฝน จริงๆ แล้วมันหอมเด้จ้ะเนี่ย นี่ มันบ่ทันได้บาน มันยังน้อยอยู่ กลิ่นหอมคือดอกมะลิเลยล่ะ เนี่ยนะ นี่ มันบานแล้วมันสิเป็นจั่งซี้ กลิ่นหอมมากเลย หอมไก่พร้อมเด้ แต่ว่าพี่ฝนละแพ้จ้ะ แพ้ดอกอันนี้นะ เห็นบ่นี่ นะ ต้นบักใหญ่หนึ่ง มันบานแล้วมันสิเป็นขาวไปหมดเลยอะนะ มันสิสวย นี่ ดอกไม้ ดอกกุหลาบก็เกิดแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ดกดกแหม พี่ฝนเอาปุ๋ยมาใส่ ดูนะ ดูนะ เต็ม หน้าบ้านก็มีอีกต้นหนึ่ง ดูนะ ดอกไม้ ไปเบิ่งผักไป เขือเทศ บ่ทันได้ใหญ่อันนี้ ผักชีลาว เออ บ่แม่น ผักชีไทย แต่ว่ามันบ่งาม เดี๋ยวสิรื้อแล้วล่ะ แต่ว่าบ่มีเวลาไปเฮ็ดงานซะก่อน จั่งสิได้รื้อจ้ะ สนามหญ้า หญ้าหน้าบ้าน อันนี้ก็เป็นฟักทอง บักอื้อจ้ะ บักอื้อ บักอื้อ ฟักทองล่ะ ใบบักใหญ่ ไปเบิ่งแมวน้อย <laughs> นี่นะ เห็นบ่ ถั่วลันเตา บักแตง ไปเบิ่งข้างในก็ได้เนาะ ไปเบิ่งข้างใน เบิ่งข้างใน ถั่วลันเตา พู้น ดกเด้อเด้พี่น้อง เต็มอยู่ นี่ ฝั่งนี้อันรื้อใหม่จ้ะพี่น้อง ฝั่งนี้นะ รื้อใหม่ เอาอันนี้ ผักชีลาวมาโรย อันนั้นผักสลัด กวางตุ้ง แล้วก็อันนู้นก็เป็นบักถั่วพูจ้ะ อันนี้ในนี่ก็เป็นโหระพา นางรัก กะเพรา นั่นล่ะ ปลูกแซมๆ กันไปพุ้นน่ะ ก็เป็นถั่วลันเตา บักแตงจ้ะ ในนี่บักแตง พุ้นน่ะ คนละรุ่น อันนั้นรุ่นก่อน สามต้นนั้นรุ่นก่อน อันนี้หกเจ็ดต้นนี่รุ่นหลัง อันนี้กำลังสิขึ้น เดี๋ยวต้องเอาเชือกมารั้งยอดให้มันขึ้นไต่อันนั้น ออกหน่วยแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่ามันเนี่ยมองบ่ทันได้เห็นเนาะ มันอยู่พู้นข้างในพุ้น ในนี่ก็เห็นอยู่นี่ นี่ เห็นบ่นั่นน่ะ นั่นน่ะ เห็นอยู่จ้ะ มันติดขากล้องมันเข้าไปบ่ได้ อันนี้ก็เขือเทศ บักอื้ออีกหน่วย อีกต้นหนึ่ง แล้วนี่ก็ผักปังจ้ะ ผักปังแดง พุ้นล่ะ พู้น นางรัก ผักอีตู่น่ะ อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยัง <laughs> บักแตงหรือว่าบักอือบ่ฮู้จ้ะ อันนี้ก็ผักปังแดง อันนี้ก็สะระแหน่จ้ะ แยกเอาตัดออกมาใส่ กำลังแตก ก็โรยกะเพราใหม่ อันนั้น อยู่นี่ บักถั่วพูจ้ะ จักบ่ได้กิน สิยาวสิใหญ่สิเป็นจั่งใดบุ ลองเบิ่งปีนี้ ปีหน้าจั่งว่ากันใหม่ พู้น พู้น นี่ สิไต่ขึ้นบ่หนอ ถ้าเบิ่งกลับมานี่จักสิเป็นจั่งใดบุ ผลผลิต <laughs> ไปก็ประมาณ 2 อาทิตย์จ้ะ ก็สิกลับมา จั่งไปใหม่อีก ไปเบิ่งผัก อันผักกาดดอก อันนี้ผักกาดดอก เอามายกขึ้นมา เอามาไว้ ก็คือสิเก็บจ้ะ สิเอาไปกินเฮ็ดงาน งามบ่พี่น้อง งามเนาะ พุ้นล่ะ เต็มอยู่ อันนี้ก็นี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวสิแยกลงกระถางใหญ่ อันนี้ ขึ้นฉ่าย ผักตังอัว จักภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นอีหยังก็ลืม ลืม บ่ได้เว้าโดน ก็ลืมคำ ผักแพว ผักเอาไว้กินนี่ล่ะจ้ะ อันนี้ผักขะแยงพี่น้อง ว่าล่ะ อยู่สวีเดนปลูกผักขะแยงกินเด้อจ้ะเด้อ ว่าล่ะ ไปเบิ่งใบยะนาง ใบยะนาง จักเป็นจั่งใด คือใบแดงๆ จั่งซี้ ไหม้ โอ้ย พี่น้อง ต้องเอาแอบแล้วล่ะ มันบ่แข็งแรง ย้ายออกมาจากในบ้านไง ทีแรกเอาไว้ในบ้าน ออกมาเลยเป็นสี แดดมันแฮงโพด เดี๋ยวสิย้ายหม่อง อันนี้ เขือเทศ เบิ่งสะระแหน่ งามบ่พี่น้อง งามงามเด้นี่ เขือเทศ บักนาว เจ้าเบิ่งอันผักดองข่อย หอมดอง โหลน้อยก็สองกล่องนั่น อันนู้น ผักเสี้ยนจ้ะ ผักเสี้ยนดอง มีป๋องเดียวมั้ง <laughs> ปีนี้ ไปเข้าบ้าน เนี่ยก็เป็นพันธุ์กระ เมื่อกี้คนโทรมา <laughs> อันนี้ก็เป็นพันธุ์กระเทียมจ้ะพี่น้อง นี่ ว่าเป็นพันธุ์กระเทียม เดี๋ยวสิตากแห้งไว้ เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันสิได้หลายเม็ดปานใดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็สิแบ่งไปให้พี่น้องปลูกอยู่ไทย คนหนึ่งจัก 20 เม็ด ลองเบิ่งเนาะ คันมันปลูกได้ก็จั่งค่อยว่ากัน ไป เดี๋ยวสิไปเก็บอันผักกาด เอาไปกินเฮ็ดงานพี่น้องจ้า เนี่ยจ้า จะพาทุกคนมาเก็บผักกาด จะเอาไปกินทำงาน แล้วก็ที่เหลือก็จะ แล้วก็กล่องนี้ก็จะไว้ปลูกผักใหม่นะจ๊ะ อาจจะโรยไอ้นี่แหละ อาจจะโรย หรือเอาต้นขึ้นฉ่ายมาใส่แทน ต้องดูอีกทีหนึ่ง แต่ก็ไม่แน่ อาจจะปลูกผักนี่แหละ เบี้ยผักเหมือนเดิมอีก อ่อนอยู่เด้อนี่ คือถอนแล้วปลูกใหม่เลย เพราะว่า เดี๋ยวพี่ฝนไม่อยู่ไง 14 วันมันกลับมามันก็จะแก่หมด มันต้องถอนตอนนี้ ถอนแล้วก็เอาดินไว้อย่างเก่าแหละ เติมดินแล้วก็ปลูกอย่างอื่นแทน เนี่ยมันอ่อนมากเลยอะทำแรงก็ไม่ได้ งามงาม ปลอดสารพิษ กินดิบได้ ไม่ต้องห่วง ปลอดภัยแน่นอน แบบไว้ใจตัวเองได้สบายมาก เพราะว่าเราปลูกเองเรารู้ ว่าไม่มีสารพิษสารอะไรตกค้างแน่นอน ถอนออกมาเดี๋ยวก็ตัดเอารากทิ้ง หายหน้าหายหนวดไปเลย หลายวันแล้ว ไม่ได้ถ่ายทำคลิปเลยปีนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ ส่วนมากก็ นี่แหละ พอว่างก็ไม่สบาย เดี๋ยวก็จะไปทำงานอีกแล้ว เป็นภูมิแพ้เนี่ยกลางวันมันโอเคนะ มันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก อาการมันไม่ค่อยมีอาการอะไรมาก แต่ว่ามันจะเป็นตอน เย็นๆน่ะ หัวค่ำหน่อย 6 โมงเนี่ย 5 โมง 6 โมงเริ่มคัดจมูกแล้ว เริ่มคันตา หายใจไม่ออก นี่แหละ อาการ กำเริบตอนช่วงนี้แหละ ก็ดันไปเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยนะ <laughs> ไปหัดเล่นไง ซื้อมาอยากเล่นก็ ไปซื้อมาเอามาหัดเล่น ไม่มีความรู้ เรื่องการเล่น แต่ว่า เราก็ค่อยๆฝึกเอาทีละหน่อยทีละหน่อย แต่ว่ามันลื่นมากไง ฝนอยากไปเล่นสกีก็เลยเอามาหัดเล่นสเก็ตบอร์ด โอเค เดี๋ยวพี่ฝนขอตัว เก็บผักแป๊บนึง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าได้เยอะเปล่า นี่ จ้ะสองกล่องก็ได้มาแล้วนะ ได้ประมาณ3 โลได้มั้ง น่าจะได้อยู่ โอ้ยเดี๋ยวตัดรากก่อนนะจ๊ะ จริงๆอ่ะไม่อยากจะเก็บนะ เสียดาย เวลาเขาโตแล้วเราก็ชื่นชมเนาะแต่ว่า ทำไงได้ เราจะไม่อยู่หลายวัน เก็บไปเถอะเอาไปกินที่ทำงานเนาะโอเค จ้าเก็บออกไปแล้วก็ปลูกใหม่ เพราะว่ามันมีเบี้ยอยู่ไง เบี้ยยังเหลืออยู่ ก็เอามาปลูกใหม่เนาะจ้ะกลับมาได้กินพอดี หั่นแล้ว นี่เอาลงกระถางใหญ่ละขึ้นช่าย เต็มอยู่ นี่ก็ยังเหลืออยู่นะเนี่ย เบี้ยผักกวางตุ้ง ยังไม่หมด จ้า เดี๋ยวพี่ฝนขอตัวไปเตรียมของก่อนเด้อพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันที่สวนสตรอเบอรี่เลยเด้อจ้า